สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะฮะทุกๆท่านกันเลยนะครับก็มาพบกันนะครับสำหรับในนะครับบรรยากาศนะครับวันที่จะถูกหวยลาวกันอีกนะฮะอ่านะในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสองหกนั่นแหละที่ผมบอกว่านะครับมันออกเลขเดิมนะสองห้าอย่าออกได้เลยสองหกก็ต้องออกได้นะครับเสียดายที่ไม่ได้จับไปให้สองเก้าเนาะเพราะว่ามันมีสูตรสามตัวที่มันชนกันนะมันมีสองเก้าด้วยนะฮะผมก็เลยตัดออกนะไม่งั้นเข้าบนล่างเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวยงฟันเก้าเน้นๆนะครับก็ยินดีด้วยนะเข้าอีกแล้วเนาะรถวิ่งตัวเดียวนี่สามงวดเลยเนาะนะครับอ่ะก่อนจะไปดูในสรุปนี่ก็มาดูในนะครับสูตรทั้งสองสูตรนี้กันก่อนนะครับเป็นสูตรนะครับหกชุดนะสูตรสอง สอง สี่แล้วก็สูตรสาม หนึ่ง หนึ่งนะมันไม่เข้านะก็กลัว ไม่ได้ลงนะเดี๋ยวมันมาเข้าย้อนหลังนะครับเนาะอ่ะก็ถึงจะไม่เข้าเนี่ยก็ชนกันในที่ในแปดเก้าศูนย์นะนะก็มาในที่หลักหน่วยในที่ในเก้านะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรหกชุดนะนะกันก่อนเลยนะฮะสูตรนี้ก็ ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ อืมงวดสามเข้านะสี่ห้าหกไม่เข้าเลยนะอ่ะไม่เข้าก็ยังดีนะที่ยังมาในเลขเด่นเลขวิ่งอยู่นะสองเก้าสอง หกอ่ะนั่นแหละนะก็มาในหลักหน่วยนะเก้า อืมงวดก่อนอ่า เข้าหลักสิบเนาะ <laughs> สลับหน่วยสลับสิบเนาะอืม แต่ส่วนมากเนี่ยตรงเนี้ยสามตัวเด่นเนี่ย นะตั้งแต่ลงงวดแรกเรา มีพลาดแค่งวดเดียวนะฮะก็อาจจะเอาไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่งก็ได้นะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมา ก็จะเป็นในที่ได้เจ็ดศูนย์เนาะ เจ็ดศูนย์สองเก้านะสองหก เนาะทำไมไม่ออกสองสองนะจะได้เลขเบิ้ลเนาะ วันพระวันพระ บ่เบิ้ลตะเกียนะ แต่ถ้าเผลอเนี่ยออกมาตลอดนะฮะ ก็มาหาในหลักสิบนะฮะหลักสิบก็จะนำในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักพันคูณด้วยสามนะหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะฮะ ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ สาม สองเป็นหก หกคูณเจ็ดนี่ก็จะเป็นในที่ในสี่สิบสอง หกบวกกันกับสองก็จะได้แปดนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้าในหลักสิบ นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยหลักหน่วยนี้ก็จะนำนะฮะในที่หลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่ห้ากับเก้า หลักพันเนี่ยจะคูณด้วยเลขคูณที่แปดนะครับก็ เจ็ดห้าสามสิบห้านะครับเจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม แปดสองเป็นสิบหก ห้าบวกกันกับนะครับสามก็จะเป็นแปด แปดบวกกันกับหกเป็นสี่นะอ่ะสูตรบวกเพิ่มแต้ม สี่ห้าหก ก็จะได้แล้วนะครับสลับในนะฮะในสูตรนี้นะฮะแปดเก้าสี่ห้าหก แปดเก้าสี่ห้าหกนะ ในล่าสุด ก็หรืออาจจะเน้นในหลักหน่วยก็ได้นะครับ ในวันที่ที่เจ็ดนะ เนี่ยอาจจะเน้นสี่ห้าหก หรือจะมารอดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรแปดชุดนะลงว่าแรกไม่มาเนี่ยก็เข้าแค่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับลงงวดที่สองนะครับไม่เข้าก็เข้าแค่หลักหน่วยเหมือนกันนะหรืออาจจะเน้นๆหลักหน่วยเนาะ สูตรสามหนึ่งหนึ่งนะฮะสลับในสูตรนี้ชื่อสูตรนะฮะก็ผลนะครับก็เอาของในงวดที่แล้วเนาะ เจ็ดศูนย์ สองเก้าสองหกนะเกือบเป็นออกสองสองหกอีกนะฮะ ไม่แม่นงวดนี้สิออกสองเก่าหมดเนาะ หาในหลักสิบนะฮะก็นำในหลักพันนะ หลักพันหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักสิบ เก้าสองเป็นสิบแปดนะครับเก้าห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าแปดเป็นเจ็ดสิบสองนะสองห้าเป็นสิบ แปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์นะห้าตรงนี้ก็จะลดแต้มไปเป็นสี่ อ่ะเหมือนในงวดที่แล้วนะฮะส่วนในหลักหน่วยก็นำในที่ในหลักร้อยนะคูณสามหลักสิบคูณสอง เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด สองสองเป็นสี่ก็นำ อ่า เจ็ดบวกกันกับสี่เป็นสิบเอ็ดนะอืม ก็เอาหนึ่งตรงนี้ไปเพิ่มแต้มลดแต้มมาสองแต้ม สี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ สี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะ อ่ะมีชนกันไหมทั้งสองสูตรนะฮะไม่ชนกันเลยเนาะก็ ก็มีเก้าเนาะอ่ะหลักสิบกับหลักหน่วยชนแล้วก็มีสี่มีห้าเนาะ อ่ะก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะครับจะเป็นสูตรไหนที่จะมาออกนะครับหรือถ้าเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหน ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนก็ขอให้โชคดีกับในสรุปหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะฮะก็หลังจากนะครับที่ได้ดูนะครับสูตรที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับก็มาดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะจะออกเลขเดิมเลขเก่าอีกไหมนะครับเลขตั้ง เลขบ่อึดบ่อยากนะครับเนาะออกตัวเก่านะแต่ผมก็ให้ไปนะในที่ได้สองหกนั่นแหละที่ผมบอกว่าสองห้าก็ยังออกได้เลยนะฮะบางท่านก็นั่นแหละนะที่ผมบอกว่าสองหกนะครับเนาะอ่ะสายรูดสายวิ่งนี่เน้นรูดฟันรูดวิ่งตัวเดียวสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงก็ยินดีด้วยนะเสียดายตัวจอนี่เก้าสองนี่มันติดเลขดับผมนะครับเนาะ ดับคักดับแนวมาออกซ้ำนะครับเนาะเออแอดบอกว่าว่าต้องซื้อว่าต้องซื้อมาติอ่ะนะครับก็แล้วมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาววันศุกร์นะศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับเนาะก็วันนี้ให้ไปที่เด่น หนึ่ง อ่ะเด่นเก้าสิอ่าเก้าหนึ่งสองแปดนะ ในงวดที่แล้วให้ไปสี่สองหนึ่งเก้านะบางท่านก็นำไปสลับกันเนาะเป็นสองเก้านะครับงวดก่อนก็ก็เข้าเหมือนกันนะเลขเด่นเนี่ย สี่ตัวเนี้ยนะถ้าไม่ชอบที่ผมจับให้ก็อาจจะลองนำไปสลับ ตำแหน่งกันจับนะก็ไม่แน่นะอาจจะถูกสามตัวก็ได้นะครับก็จะเป็นในเลขเด่นของในวันนี้นะครับมาดูในชุดตัวเจาะเลขเด่นชุดเด่นกันนะครับในชุดแรกนะฮะก็เป็นที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งห้านะครับสำหรับในชุดในเด่นหนึ่งก็ถ้าหนึ่งมาเนี่ยนะก็หวังว่าจะมีอยู่ในหกชุดหกคู่นี้นะฮะก็หรือถ้าไหนชอบในเด่นหนึ่งก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่นก็ได้นะครับคนจิถือว่าต้องไปซื้อหลายเด้อนะครับเนาะ งวดที่แล้วนะอืม ผมให้ไปแล้วแหละแล้วผมมาจุดธูปที่หลังนะครับเลขธูปเนี่ยดันได้เหมือนกันกับในที่ผมสรุปเลยให้ในงวดที่แล้วนะ จุดธูปจุดได้ที่หลังนะครับไม่ไม่ออกในงวดที่แล้วนะครับอ่ะอาจจะมาออกในงวดนี้ก็ได้นะครับเลขธูปเนาะเก้า เก้า สี่ หก หก สี่ เก้านี่แหละนะมันมีเลขสามตัวนี่แหละนะครับ อืมอ่ะเผื่อมันจะมาออกในงวดนี้นะครับเนาะ จุดขอในงวดที่แล้วบ่ออกมาออกงวดนี้เด้อนะครับ ชุดเด่นในชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สอง สี่ สอง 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 ห้า สอง เจ็ดแล้วก็สอง หนึ่งนะฮะสำหรับในชุดในเด่นสองนะฮะก็ ไม่แน่นะฮะอาจจะออกสองเก้าตัวเดิมแต่ผมว่าคงจะไม่ออกสองเก้าหรอกเนาะถ้าจะออกตัวเดิมเนี่ยก็คงเป็นสองหนึ่งนะสองหนึ่งหรือสองห้านี่แหละนะครับถ้าจะออกเลขเดิมนะหรือสองสี่นะอืมสองสอง สองสามยังไม่ออกเลยเนาะอ่านะช่วงนี้เลขสองมาแรงนะครับก็ขอให้โชคดีกับในเด่นสองด้วยกันนะครับส่วนในชื่อในตัวกัน กันไว้ก็แปดเจ็ดนะ ตัวแปดเจ็ดเนี่ยมาตัวสุดท้ายเลยนะครับเนาะ ทีแรกมันแปดเจ็ดไม่มีนะผมเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ นึกได้เอ๊ะนะครับเผื่อมันจะมาออกเหมือนหวยไทยเนาะอืม เนี่ยทีแรกก็มีอยู่หกชุดแค่นี้แหละนะครับเนี่ย มีแปดสาม แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ดเนี่ยแล้วเพิ่ม แปดเจ็ดเข้ามานะเนี่ยเห็นเก้าแปดก็เลยเอ๊ะนะครับอ่ะเพิ่มแปดเจ็ดเข้ามาเผื่อมันจะมาออกหวยไทยนะครับเหมือนหวยไทยเนาะเผื่อมันจะมาตามหวยไทยนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นในชุดในตัวกรรมนะฮะหรือใครชอบ แค่ในชุดนี้ก็ซื้อไว้ติดไว้นะครับแค่ในชุดนี้ก็ได้นะมาดูในสามตัวนะครับงวดนี้ก็หวังว่า เลขเบิ้ลเลขหามเนาะที่ผมให้ไปเนี่ยเก้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่งนะฮะแล้วก็หนึ่ง ห้า หนึ่งนะ หลังวันพระนั่นแหละนะเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันหวยวันศุกร์ที่แล้ว เลขเบิ้ลเลขหามหรือเปล่าเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ส่วนในนะครับในอีกชุดหนึ่งสามตัว นะครับก็จะเป็นในที่เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะฮะแล้วก็แปด แปด ห้า สามตัวสามชุดนะฮะก็ลองติดไว้ได้น้อยพอได้ลุ้นแล้วกันนะหรือจะไปดูในสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวดีในงวดที่แล้วนี่นะครับก็เลขชนกันสอง เก้าทั้งสองสูตรเลยนะครับงวดนี้สูตรสามตัวเริ่มมาแล้วนะครับเนาะมีอยู่สูตรหนึ่งนะที่ที่ที่เข้าสามงวดติดๆแล้วนะสูตรสี่เจ็ดสามเนี่ยน่าสนใจสำหรับในสูตรนี้ไปดูในสูตรสามตัวกันได้นะฮะแล้วก็อาจจะลองนำมาเปรียบเทียบกันกับในนะครับชุดสรุปตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกับในสรุปหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับชุดสรุปกันไปแล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละในงวดที่แล้วนะครับเนาะย้อนแอดละบอกบ่ให้ซื้อสองเก้าสองเก้าบอกว่ามันบ่มานะครับเลยบ่ถึกซ้ำนะครับเนาะมันมีส่วนน้อยนะครับที่มันชนกันเนี่ยที่มันจะออกเนาะเออนะครับพลาดไปแล้วนะในงวดที่แล้วนะครับเนาะนี่แหละมันก็ส่วนน้อยเนี่ยที่ผมบอกนะฮะก็มีมีมาสองสูตรเลยนะครับเก้าสองสองเก้าเนี่ย เนาะ อ่ะมาดูในล่าสุดเลยกันนะครับเนาะชนกันมาออกเลยนะครับ มาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยนะครับสูตรแรกเป็นสูตรสองห้าสองนะในสูตร แรกสูตรนี้ก็ก็ถือว่าไม่เข้าอีกแล้วนะครับเนาะเออเนี่ยแต่ถ้าได้เข้าแล้วสูตรพวกนี้มันมันไปเข้าล่างเนาะ ในหลักร้อยมาไหมไม่มานะครับก็หลักสิบมีมานะหลักหน่วยก็ไม่มีนะครับเนาะล่าสุด หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับสลับในสูตรสองห้าสองนะฮะก็จับสามตัวเนาะ เป็นห้า สอง สอง ห้า สอง สาม ห้า สาม สอง ห้า สาม สาม หก สอง สอง หก สอง สาม หก สาม สอง แล้วก็หก สาม สามนะครับ ก็ในในในสูตรนี้นะครับสูตรสองห้าสอง ต่อไปสูตรหนึ่งเก้าสองแล้วก็สูตรสี่เจ็ดสามนี่เข้าอีกแล้วนะ อ่ะมาดูสูตรที่สองนะครับก็เป็นที่ในสูตรหนึ่งเก้าสอง ก็งวดที่แล้วนะครับตัดเข้าเก้าสองสองเก้านะครับเนาะนี่เลยนะฮะก็ในหลักร้อยนะก็หลุดอีกแล้วนะหลักร้อย แต่หลักสิบอ่ะมาแล้วนะหลักหน่วย ก็ไปตัดเข้าล่างนั่นแหละนะครับเนาะ อืมส่วนมากที่ตัดเข้าล่างก็อาจจะมีน้อยมากที่มันจะไปตัดเข้าบน นะครับก็ขอให้เข้าอยู่ด้วยกันนะนี่โดยเฉพาะในหลักหน่วย สี่งวดแล้วนะนะครับที่มาเลขเด่นติดติดต่อต่อกัน หรือว่าล่าสุดเน้นสองกับสามนะอืมแต่มันชนกันในหลักร้อยไม่ค่อยมาเนาะ ถ้าหลักหน่วยชนในหลักร้อย อ่ะเผื่อจะมาออกอีกนะฮะเนาะจับนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง เก้าสองสองเก้าสาม สองศูนย์สองสองศูนย์สาม สามเก้าสองสามเก้าสาม สามศูนย์สองนะฮะสามศูนย์ สาม อ่ะมีตัดมาก็ชนกันในสองสามสามสองเนาะ เออนะหรือว่ามันชนกันจะมาในงวดนี้ ต่อไปนะครับสลับในสูตรนี้ก็มาสามงวดเลยเนาะนะครับสูตรสี่เจ็ดสามนะก็สองเก้าเก้าสองเนาะก็มา ในหลัก เก้าก็มาในหลักร้อยอยู่เนาะ ก็ตัดเนาะเก้าสองนะตรงนี้ มาล่างอีกแล้วนะ สามงวดเลยเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าอีกเป็นงวดที่สี่แล้วกันนะแต่ส่วนมากสถิติมันมาแค่สามงวดเนาะนะครับอ่ะมันก็อาจจะมาสี่งวดก็ได้นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอ่ะมีลุ้นนะช่วงหลังนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะห้างวดแล้วนะครับสลับในที่ในหลักสิบเนาะ แต่ถ้าไปดูในสูตรหนึ่งเก้าสอง ก็สี่งวดนะมีสาม เนี่ยมีสามชนกันหรือว่าจะเน้นสาม นะนะครับจับสามตัวนะครับสลับในสูตรนี้นะฮะก็ขอให้เข้าอีกเป็นงวดที่สี่แล้วกัน นะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก แล้วก็หนึ่ง สี่ เจ็ดนะฮะ สามนะฮะเด่นสามมาทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะนี่ก็มีสามนี่ก็มีสามนี่ก็มีสามนะฮะหรือจะวิ่งสามนะครับเหมือนในงวดก่อนนะงวดก่อนก็มีนะครับมีศูนย์นะมีศูนย์มีศูนย์แล้วก็มีสองมีสองมีสองเนี่ยนะก็มาเด่นสองเนาะ อืม ก็หลังๆนี่มันมาเลขเด่นอ่ะ อันนี้มีเก้ามีเก้ามีเก้ามาทั้งสามสูตรเลยเนาะแต่ก็ไม่ได้ออกเก้าเนาะเออมันก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับในสรุปหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะครับพี่เฮงปังปังหมันหมานถูกกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับใครที่โชคดีถูกแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ